พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2022-2023 ผ่านไป 3 เกม ปรากฏว่าอาร์เซนอลกลายเป็นทีมเดียวที่ออกสตาร์ทด้วยการเก็บชัย 3 นัดรวด คว้า 9 คะแนนเต็มนั่งเป็นจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้ จากซีซั่นก่อนที่ออกสตาร์ทแพ้รวด 3 นัด ทีมปืนใหญ่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ กาเบรียล เชซุสและโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก สองนักเตะใหม่จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้รับคำชมอย่างมากว่าเข้ามายกระดับทีมได้อย่างสุดยอด อย่างไรก็ตามวิลเลียม ซาลิบา ก็ได้รับเครดิตไม่น้อยเช่นกัน การกลับมาจากสัญญายืมตัว แทบไม่ต่างจากการเป็นนักเตะใหม่ เพราะนับตั้งแต่ย้ายจากแซงเอเตียนเมื่อปี 2019 นี่คือซีซั่นแรกที่เจ้าตัวได้ลงสนามแบบเต็มตัว ซาลิบามีชื่อเต็มว่าวิลเลียม อาแลง อองเด กราเบียน ซาลิบา เกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2001 โดยเจ้าตัวไม่ใช่คนฝรั่งเศสพันธุ์แท้ เพราะมีแม่เป็นคนแคเมรูนและมีพ่อเป็นชาวเลบานอน เส้นทางลูกหนังของซาลิบาเริ่มต้นตอนอายุ 6 ขวบ จากเด็กเล่นฟุตบอลข้างถนนกับเพื่อนๆ เจ้าตัวได้พบกับวินเฟรด เอ็มบัปเป้ พ่อของสตาร์ดังคีลิยัน เอ็มบัปเป้ ที่เห็นแววในตัวพาเข้าร่วมทีม AS บอนดี้ ทีมเยาวชนย่านชานเมืองของกรุงปารีส วินเฟรดบ่มเพาะวิชาลูกหนังให้ซาลิบาอยู่ 6 ปี ก่อนส่งต่อไปยัง FC มงแฟร์ไมล์หลังจากนั้นกลายเป็นแข้งเยาวชนของแซงเอเตียน รุ่นเดียวกับเวสลีย์ โฟฟาน่าที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกัน ในทีมแซงเอเตียน ซาลิบาเติบโตอย่างรวดเร็ว จากทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปีก้าวขึ้นไปเล่นชุดใหญ่ ด้วยวัยเพียง 18 ปี และลงสนามไปถึง 13 เกมในซีซั่นแรกของลีกเอิงฝรั่งเศส หลังฉายแววเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอนาคตไกล อาร์เซนอลตัดสินใจทุ่มเงิน 27 ล้านปอนด์ดึงซาลิบามาร่วมทีมโดยมีเงื่อนไขปล่อยให้แซงเอเตียนยืมใช้งานต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ซาลิบาแทบไม่ต้องคิดเลยที่จะย้ายไปอยู่กับทีมปืนใหญ่ เพราะนี่คือสโมสรที่เขาเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว สมัยวัยเด็กเขามีเสื้อทีมอาร์เซนอลที่พ่อแม่ซื้อให้ โดยเทอรี่ อองรีและแพทริก เวเอล่าคือ2สตาร์ชาวฝรั่งเศสที่เขาชื่นชอบ อย่างไรก็ตามชีวิตในกรุงลอนดอนไม่สวยหรูอย่างที่เขาคิด ซาลิบาถูกซื้อในยุคของอูไน เอเมรี่ แต่เมื่อหมดสัญญายืมตัว การเข้าสู่ทีมหนแรกต้องอยู่ภายใต้การนำทีมของมิเกล อาร์เตต้า อาร์เซนอลตัดสินใจไม่ใส่ชื่อซาลิบาทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีก ตลอดระยะเวลา 6 เดือนต้องเล่นกับทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี และได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่ในเกมคาราบาวคัพเพียงนัดเดียวเท่านั้น ก่อนถูกปล่อยตัวให้นีซยืมใช้งานในช่วงเดือนมกราคม บางคนบอกว่าอาร์เตต้าไม่ปลื้มเพราะไม่ได้ต้องการซื้อ หรือเจ้าตัวยังไม่พร้อมทั้งซ้อมไม่ดีขาดประสบการณ์ แถมมีปัญหาสภาพจิตใจหลังต้องเสียมารดาจากโรคโควิด -19 รวมทั้งไม่เหลือโควต้าต่างชาติในทีม เพราะไม่สามารถปล่อยกองหลังส่วนเกินอย่างโซคราติสหรือสโคดานมุตตาฟีได้ อาร์เตต้าถูกแฟนบอลโจมตีอย่างหนักอีกครั้ง เมื่อตัดสินใจทุ่มเงิน 50 ล้านปอนด์ดึงเบนไวท์มาจากไบรตัน และทำเฉยใส่ซาลิบาที่เพิ่งกลับมาจากนีซสุดท้ายก็ปล่อยเจ้าตัวย้ายแบบยืมตัวเป็นซีซั่นที่ 3 ติดต่อกัน อย่างไรก็ตามด้วยวัยวุฒิและประสบการณ์ที่เพิ่มมากขึ้น ซาลิบาทำผลงานกับมาร์เซย์ได้อย่างพีคมากๆ เป็นตัวหลักในทีมของฮอร์เก้ซัมเปาลี พาทีมจบลีกเอิงด้วยตำแหน่งรองแชมป์เข้ารอบรองชนะเลิศยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกคว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล และที่สำคัญมีชื่อก้าวไปติดทีมชาติฝรั่งเศส ภายใต้การคุมทีมของดิดิเย่เดชอง และมีลุ้นจะติดโผทัพตาไก่ลุยฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ปลายปีนี้ พูดถึงสไตล์การเล่นของซาลิบา เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟในอุดมคติเลยก็ว่าได้ รูปร่างสูงใหญ่แต่มีความเร็ว อ่านเกมดี ตัดบอลเก่ง จังหวะปะทะแม่นยำ ไม่เสียฟาวล์พร่ำเพรื่อ มีสถิติเข้าสกัดสำเร็จสูงถึง 80% วัดจากลีกเอิงฤดูกาลที่ผ่านมา นอกจากนี้ซาลิบายังเป็นกองหลังที่เทคนิคส่วนตัวดี จ่ายบอลแม่นยำ กับมาร์เซย์จ่ายเข้าเป้าสูงถึง 93.5% เช่นเดียวกับ 3 เกมที่เล่นให้กับอาร์เซนอลก็ทำไปถึง 94.3%แถมยังเป็นนักเตะที่นิ่งเกินวัยเอาตัวรอดเก่ง มีสถิติเลี้ยงผ่านคู่แข่งถึง 31 ครั้ง มียอตโก้กวาดิโอของไลซิกคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้สูงกว่าในซีซั่นที่ผ่านมา รวมๆแล้วสไตล์การเล่นของซาลิบาคล้ายๆกับลีโอเฟอร์นินานด์ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากแกรี่เนวิลและวิลเลียมกันลาร์ดที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าวิธีการเล่นของกองหลังวัย 21 ปีทำให้เขานึกถึงตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การแจ้งเกิดกับอาร์เซนอลเป็นเรื่องของเวลาและประสบการณ์ ฤดูกาลนี้เมื่อทุกอย่างพร้อม ซาลิบาก็ได้รับโอกาสมาตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดมือ มันเป็น 3 ปีที่คุ้มค่าแก่การรอคอย หากใครดูสารคดี All or Nothing ของอาร์เซนอลจะรู้เลยว่ามิเกล อาร์เตต้าไม่เคยตัดชื่อซาลิบาออกจากแผนการทำทีมเลย